ชัยชนะนัดนี้เพื่อดีอาซรวมประเด็นร้อนหลังเกมลิเวอร์พูลอัดฟอเรสต์ 3-0 เมื่อคืนนี้ ขณะเดียวกันอัปเดตคุณพ่อดีอาซอาจถูกลักพาตัวเข้าเวเนซุเอลาเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารในวันนี้กัน สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับวันนี้ประจำวันที่ 30 ตุลาคมมีเรื่องราวมาอัปเดตกันมากมายนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพ่อของดีอาซที่ยังถูกลักพาตัวอยู่นั้นมีอัปเดตจากสื่อของโคลอมเบียวันนี้จะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยแต่ว่าก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตอนนั้นแป้งสีละปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาโทรสั่ง Delivery 02-105-4555 การันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึงรถยนต์ Suzuki นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นส่งท้ายปี Triple Bonus Deal โบนัส3ต่อตอนแรกช่วยผ่อนสูงสุดนาน2ปีต่อที่2นะครับรับส่วนลด 15,000 บาทสำหรับพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางแพทย์ข้าราชการแล้วก็บุคลากรทางการเกษตรที่ขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ต่อที่3รับดอกเบี้ยในราคาที่สุดพิเศษนะครับสบายกระเป๋าไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับ มาพูดคุยกันฮะเริ่มต้นผมขอเอาเกมเมื่อคืนนี้ก่อนแล้วกันนะครับประเด็นจากสื่อ นะ ก็ แน่นอนครับเมื่อคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมของนักเตะลิเวอร์พูลและหลายคนเล่นอย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าไฮไลท์สำคัญมันก็คือการสู้เพื่อหลุยส์ดีอาร์ตนี่แหละความสามัคคีเพื่อหลุยส์ดีอาร์ตนี่แหละนะครับมาดู5ประเด็นกันหน่อยเมื่อวานนี้คนยิงประตูมีโชต้านูนเยสแล้วก็โมซาร่านะครับ2แอสซิสต์เนี่ยเป็นของโซบอสไลน์ นะครับ โอเค ทีนี้นี่ครับหลุยส์ดีอาร์ตนะครับ In Thoughts at Anfield Show Support ก็คือ อยู่ในความคิดของทั้งนักเตะทั้งแฟนบอลทุกคนรับรู้ถึงสถานการณ์ข่าวของหลุยส์ดีอาร์ตที่แบบกระทบต่อครอบครัวเขาอยู่ตอนนี้นะและทุกคนเล่นเพื่อเขาก็จะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าตอนที่โชต้ายิงได้ก็วิ่งไปเอาเสื้อมาจากตรงซุ้มมานั่งสำรองแล้วก็ชูเบอร์7แบบนี้ส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเราอยู่เคียงข้างคุณนะหลุยส์ดีอาร์ตนะแม้กระทั่งตัวโชต้าเองก็บอกนะครับว่า เมื่อคืนก่อนก็คือวันเสาร์ตอนแรกอยู่ที่โรงแรมกันปกตินักเตะลิเวอร์พูลจะมารวมตัวกันที่โรงแรมก่อน1วันเพื่อสร้างแบบความสปิริตอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า พอได้ทราบข่าวอันนี้ก็เลยบอกขอกลับบ้าน อยู่ไม่ได้คืออยู่โรงแรมไม่ได้ขอกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวก็คือภรรยาลูกหรืออะไรแบบเนี้ยคืออยู่โรงแรมไม่ได้อะคือจิตใจไม่พร้อมแล้วเป็นใครก็ไม่พร้อมแล้วเราก็เข้าใจได้ แล้ววันนี้ทุกคน เพื่อนๆในทีมทุกคนก็รับรู้ถึงความแบบสถานการณ์ที่ยากลำบากตรงนี้ของหลุยส์ดีอาร์ตก็แบบเล่นแบบสุดตัวจริงๆเราจะเห็นว่าทุกคนนะโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยโคตรของโคตรดีแต่ว่าครึ่งหลังอาจจะแบบ drop ลงไปแต่ว่าก็ครึ่งแรกนำ2แล้วอ่ะแล้วก็เมื่อวานนี้มันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ก่อนเกมเงี้ย มีเขาเรียกว่าร่วมไว้อาลัยให้กับ เบนเคนไรท์นะฮะเป็นประธานของเอเวอร์ตันคนหนึ่งนะฮะรวมไปถึงบ๊อบบี้ชาลตัน อันนี้ก็จะเป็นตำนานสโมสรของแมนยูไนเต็ดทั้ง2คนเนี้ยเมื่อวานนี้แอนฟิลด์ก็ มี ไว้อาลัย ใน2อันนี้ด้วยเท่ากับว่า เมื่อวานนี้มีเกมมันเป็นเกมที่มีความหมายเยอะมากๆนะครับ ดาร์วินนูนเยสนะครับกับความยอดเยี่ยม กองหน้ากับบทบาทกองหน้าของเขาที่แบบดีวันดีคืนแบบเนี้ยเมื่อคืนนี้นะครับนอกจากทำประตูได้นะครับที่โซโบปาดมาให้แล้วก็ยิงจ่อๆเข้าเนี่ยแต่ว่า ความป่วนของเขาป่วนคู่แข่งเยอะมากแล้วก็มีลูกที่ยิงติดเซฟแล้วก็โดยเฉพาะลูกแรกเนี่ยเขามีส่วนที่ ยิงติดเซฟแล้วก็กระชอกไปถึงโชต้า ซ้ำเข้าไปนะเขามีส่วนกับเกมเยอะมากการลงมาล้วงการลงมาเล่นเกมรับฉีกออกปีกออกข้างล้วงต่ำอะไรทำได้หมด ยังคงเป็นนูนเยสเวอร์ชันที่เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกประทับใจเรื่อยๆเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็เมื่อถ้าไปดูสถิติตอนนี้นะครับ มีส่วนร่วม กับประตูเนี่ยไปแล้ว11ลูกจาก13เกมในซีซั่นนี้ส่วนร่วมกับประตูคือประตูกับแอสซิสต์นะ ในทุกรายการซึ่งเมื่อ หารจำนวนนาทีเป็นค่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ ดาร์วินนูนเยสนะครับมีค่าเฉลี่ยมีส่วนร่วมกับประตูในทุกๆ 58.6 นาทีคือ1เกมเนี่ยต้องมีอย่างน้อย1และอาจจะมี1ครึ่งก็คือเกือบๆไป2ด้วย นะครับ นี่นะฮะนี่คือดาร์วินนูนเยสกับสถิติที่ยอดเยี่ยมที่นำมาฝากกันแล้วก็ All Out Attack ครับหัวข้อต่อมานะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเมื่อวานนี้เราบุกกันแบบเต็มตัวจริงๆนะครับ บุกกันแบบสุดๆครองเกมบุกโคตรๆอ่ะ โดยเฉพาะครึ่งแรกนะครับครองบอล 74% นะครับโอกาสจบ 12 ครั้งอ่ะ คือขึงบุกอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็ได้2ลูกนะ โดมินิกโซบอสไลดาวินนูนเยสเทรนต์อาร์โนโชต้าโอ้โห เติมเกมลุกกันจ้าละหวั่นนะฮะ ใช่ไหมแม้กระทั่งครึ่งหลังเราจะเห็นว่ามีช็อตที่แม็กคาลิสเตอร์เติมขึ้นมาด้วย ตอนก่อนที่จะเอาเอนโดมาด้วยซ้ำนะแม็กคาลิสเตอร์คือเราขึ้นไปเป็นแผงเวลาขึ้นเราบีบเป็นแผงบุกเป็นแผงครองบอลบุกพอถ้าเสียบอลปุ๊บเราก็ pressing เข้าตัดเมื่อวานนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมันทำให้คู่ต่อสู้งงหัวไม่ได้เลยในครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังคู่ต่อสู้ก็จะ มีการเล่นเกมรุกมากขึ้นแต่เมื่อวานนี้หนึ่งสิ่งก็คือพอคู่ต่อสู้เขาเผลอขึ้นมาแค่แป๊บเดียว เท่านั้นเราเล่นเกมโต้เราเล่นบอล transition ได้อย่างแบบสุดยอดมากๆ transition คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกรุกเป็นรับแบบนี้นะเราทำได้ดีมากๆเมื่อวานนี้นะครับ ขณะที่โซบอสไลน์นะครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สุดๆเมื่อวานนี้ได้ Man of the Match ทั้งใน Twitter ของลิเวอร์พูลเองที่มีการโหวตจากแฟนบอลหรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ This is Anfield ก็โหวตให้โซโบเป็น Man of the Match ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ผลงานสุดๆนะ เกมรุกรับครบเครื่องแล้วก็มีส่วนทำ2แอสซิสต์ให้กับโมซาร่าในลูกที่3นะ แล้วก็แอสซิสต์นูนเยสในลูกที่2ลูกแอสซิสต์โมซาร่านี่เปิดด้วยซ้ายด้วยโอ้โหเปิดยาวๆเลยแล้วก็บอลไปถึงซาร่าแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูกับกองหลังของฟอเรสต์อาจจะพลาดด้วยแต่ยังไงก็ตามมันก็เป็นเครดิตแอสซิสต์ของโซบอสไลน์เพราะว่าคู่ต่อสู้ไม่โดนลูกบอลลูกนั้นถ้าคู่ต่อสู้ใครคนใดคนหนึ่งโดนลูกบอลลูกนั้นก็จะไม่เป็นแอสซิสต์แต่ลูกนี้ได้แอสซิสต์นะครับเมื่อวานนี้ถือว่าผลงานสุดๆเลยนะฮะ Man of the Match ไปเลย หลังจากนี้ อ่ะผมให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นสีสันนะโซโบก็สัมภาษณ์หลังเกมโดยมีนักข่าวสาวนะครับที่ชื่อว่าแฮร์ริเอตเพียเรอร์เนี่ยไม่รู้อ่านแบบนี้ไหมนะเขาก็แบบสัมภาษณ์อยู่แต่ว่าที่ฮาคือดูนี่ฮะรองเท้าครับใส่แตะแล้วก็ถุงเท้าขาว แต่ขนาดแต่งตัวขนาดอย่างนี้ยังเท่ยังหล่อไม่เสื่อมคลายเลยนะฮะ อ่ะ พูดถึง แม็คคาลิสเตอร์นิดนึงแล้วกันเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงขออีกนิดนึง The Coach Like Klopp นะครับเขาก็วิเคราะห์ถึงแม็คคาลิสเตอร์เมื่อคืนนี้ว่าสุดยอดมาก นะ คือ มันเป็นซีซั่นที่คล็อปกล้าเสี่ยงที่จะเอาแม็คคาลิสเตอร์มาเล่นเบอร์6แล้วมันค่อยๆค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอ่ะเอาง่ายมันจะมีช่วงเวลาที่เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบ มันมีจุดอ่อนตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าเหมือนกับแม็กก้าพอเล่นตรงนี้แล้วดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแม็กก้าคือเทคนิคแล้วเอาตัวที่เทคนิคสูงอย่างเงี้ยมาเล่นตรงเบอร์6อ่ะมันก็จะได้ ความสำคัญในการ เขารู้ในการไปสู่พื้นที่ในช่วงเวลาที่ถูกต้อง นะแล้วก็เฝ้ารอได้ถูกต้องดึงจังหวะได้ถูกต้องผ่านบอลได้ถูกจังหวะ อะไรแบบนี้แล้วก็เมื่อวานนี้เกมรับดีด้วยคืออาจจะมีวันที่เรารู้สึกว่าเกมรับเขาไม่ดีแต่เมื่อวานนี้มันจะเป็นวันที่แม็คคาลิสเตอร์เล่นเกมรับได้แบบดีโคตรๆเลยนะตัดเกมสุดยอดมากใช่ไหมฮะ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้โปรแกรมนัดถัดไป วันกลางสัปดาห์นี้วันพุธนะครับ คืนพุธนะฮะ เดี๋ยวเราใกล้ๆแล้วเดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีหนึ่งเราจะเจอกับบอร์นมัธเป็นเกมคาราบาวคัพรอบ4รอบที่4ก็เนี่ยฮะไปเยือนที่บ้านของบอร์นมัธวิทาลิตี้สเตเดียมนะครับส่วนสุดสัปดาห์หน้าวันที่5นะฮะ5พฤศจิกายน วันอาทิตย์นะครับเตะคู่ดึกเลย 5 ทุ่มครึ่งนู่นเลยเจอกับลูตันทาวน์ไปเยือนบ้านลูตันทาวน์เอาโปรแกรมคร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะส่วน ตารางคะแนนครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมี23คะแนน นะครับอยู่อันดับที่4ตามหลังอันดับ2ครับอันดับ3ที่มี24แต้มเท่ากันอยู่แต้มเดียวแล้วก็จะตามหลังจ่าฝูงอย่างสเปอร์3แต้มเรียกได้ว่าก็เกาะกลุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆครับการลุ้นแชมป์ปีนี้เรียกได้ว่า ถ้าดูจากแต้มแบบนี้นะสเปอร์อาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่าเอาถ้าเราดูจากแต้มไง5ทีมลุ้นแชมป์ อ้าวถูกไหม ตอนนี้ถ้าดูจากการเกาะกลุ่มนะมี5อันดับแรกคือลุ้นแชมป์กันยาวๆครับแต้มมันยังบี้ยังขี่กันอยู่ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นแชมป์หรอกถ้าดูจากตรงนี้แต่สุดท้าย นั่นแหละฟุตบอลมันวัดกันระยะยาว ดูถึงปีใหม่แล้วมาดูตารางคะแนนอีกทีนึงแล้วก็ดูหลังจากนั้นค่อยมาดูทีๆอันนี้ก็ดูกันไปแบบขำๆแบบนี้นะฮะ มาดูบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับก็พูดไว้หลายเรื่องที่น่าสนใจ เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับว่า เรื่องดีอาซ เขาบอกว่าเราทราบเรื่องครอบครัวของหลุยส์ดีอาซเนี่ยคือเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าพอทราบเรื่องปุ๊บเราอยู่ที่โรงแรมเขาบอกว่าขอกลับบ้าน เราก็เข้าใจว่ากลับก็กลับแล้วก็เราส่งคนช่วยไปดูแลด้วยแบบมีคนช่วยติดตามไปดูแลที่บ้านด้วย ข่าวดีคือ หลังจากข่าวเราทราบข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่โดนลักพาตัวไม่นานคุณแม่ได้รับการช่วยออกมาก่อนตอนนี้เหลือคุณพ่อข่าวดีคือได้คุณแม่ออกมาแล้ว ทีเนี้ยเหลือข่าวร้ายเราต้องติดตามกันต่อคือเขาก็บอกว่าเราต้องติดตามข้อมูลอัปเดตกันต่อ สถานการณ์แบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก สถานการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ในชีวิตเขาเขาไม่ค่อยเจอแบบนี้มาก่อน พอเจอแล้วเนี่ยก็ทำเรียกว่ายากกับการเตรียมทีมเหมือนกันแบบมีผู้เล่นคนหนึ่งที่ครอบครัวเจอปัญหาหนักขนาดนี้อ่ะ นะ แต่นั่นแหละมันก็เหมือนเป็นแรงจูงใจเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในแรงจูงใจที่ทำให้นักเตะทุกๆคนในทีมเล่นเพื่อหลุยส์ ดีอาซ อันนี้ครอบ confirm เลยนะฮะทุกคนสู้เพื่อรูโชเขาบอกแบบนี้จังหวะที่ผู้เล่นชูเสื้อเนี่ยตอนที่โชต้าชูเสื้อเนี่ย ผมไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่าเฮ้ยผู้เล่นจะมาชูเสื้อกันแบบนี้แต่ว่ามัน touching มากมันสัมผัสใจมันประทับใจมากๆแล้วมันก็สวยงามมากๆด้วยเช่นกัน ผู้เล่นทุกคนเล่นด้วยไอเดียด้วยชุดความคิดเดียวกันผู้เล่นในสนามทุกคน ชุดความคิดก็คือเล่นเพื่อ his brother ก็คือพี่น้องของเขาก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าหลุยส์ ดีอาซเป็นพี่น้องทุกคนเล่นเพื่อหลุยส์ ดีอาซจริงๆเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่ออกมาแต่ทว่า เจอร์เก้นคล็อปเองก็บอกว่า เขาประทับใจฟอร์มการเล่นน่ะโดยรวมแต่เขาก็บอกว่า คุณจะเห็นเลยว่าลิเวอร์พูลชุดเนี้ยยังพัฒนาได้อีกหลายจุดยังเก่งยังโหดกว่านี้ได้อีก ในเกมที่คุณตามหลังเนี่ยคุณก็จะต้องไล่ตามคู่ต่อสู้เนี่ยเขาบอกแบบนี้นะแต่เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่เรายิงนำก่อนแล้วเราครองบอลได้แบบสุดๆจริงๆแบบคุมเกมได้อยู่หมัดเลยแต่ผมคิดว่า5นาทีสุดท้าย เราควรจะต้องคุมเกมได้ดีกว่านั้นเหมือนเราคุมเกมได้ดีละ40นาทีแต่5นาทีสุดท้ายไปปล่อย ไปเล่นต่ำเกินไปเขาบอกว่าเรา drop deep เกินไปเรา มีลายเกมรับที่ยืนต่ำเกินไปจนทำให้คู่แข่งสามารถโจมตีใส่เราได้ เราต้องปรับปรุงในจุดนี้ส่วนสถานการณ์การสร้างสรรค์เกมเราก็ทำได้ยอดเยี่ยมแต่เรามีศักยภาพที่เราจะสร้างสรรค์เกมทำเกมรุกได้ดีกว่านี้อีก เรายังสามารถพัฒนาได้ดีไปเรื่อยๆเราต้องเป็นทีมที่สามารถสร้างสรรค์ได้ creation นะครับแต่ ครองบอลบุกได้ด้วยแต่ที่สำคัญ ก็จะต้องไม่เสียความ compact เช่นบุกได้บุกแต่ว่า คุณจะต้องมีความ compact คุณจะต้องรู้ว่าถ้าเสียบอล มันไม่ใช่ปัญหาการบุกมันไม่มีทางที่คุณบุกแล้วคุณจะยิงประตูได้ตลอดเวลาแต่คุณบุกแล้วคุณเสียบอลคุณจะ pressing คุณจะยืนตำแหน่งกันยังไงให้ทุกอย่างมัน compact ให้สามารถ pressing และนำบอลกลับมาครอบครองแล้วก็บุกต่อได้นั่นคือไอเดียที่เขา จะพยายามพัฒนาทีมชุดนี้ให้มันสมบูรณ์แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พูดถึงแม็กคาลิสเตอร์นะครับ นะเจอร์เก้นคล็อปพูดถึงแม็กก้าบทบาทของแม็กก้านะฮะเขาบอกว่า พวกคุณจะเห็นนะว่าแม็กก้ากับบทบาทเบอร์6เนี่ย ผมขอเปิดอันนี้แล้วกันนะให้ดูในสนามแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงแม็กก้าไปด้วยเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นแม็กก้ายืนปรบมือนี้อยู่ ขอเปิดทีนึง อันนี้เป็นคลิปจากในสนามนะฮะก็ของ RCM LFC ทุกเจ้าเดิมนะโอ้เขาไปดูในสนามทุกนัดจริงๆนะแล้วได้ในตำแหน่งประมาณนี้ตลอดอ่ะเห็นแม็กคาลิเตอร์เนาะอันนี้โฟกัสที่แม็กคาลิเตอร์นะคล็อปบอกว่า คือเบอร์6เนี่ยที่ให้แม็กคาลิเตอร์ลงเล่นเป็นกองกลางเบอร์6เนี่ย ถ้าเกิดเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะเขาบอกว่าผมไม่ส่งเขาลงหรอก แต่เขาเล่นได้ นะแต่วันนี้ทุกคนเห็นแล้วว่าการที่เอาผู้เล่นที่จริงๆเก่งเชิงรุกแต่สามารถเล่นเกมรับได้ด้วยเนี่ยเอามาเล่นกองกลางเบอร์6เราจะเห็นความครบเครื่องของเขาเขาจะสามารถ รู้วิธีในการสร้างสรรค์เกมรู้วิธีในการหาจังหวะในการสวิตช์บอลเปลี่ยนฝั่งอะไรต่างๆนานาขณะเดียวกันวันนี้เจงคอปชมนะครับว่าเกมรับของ แม็คคาลิสเตอร์ยอดเยี่ยมกดดันคู่แข่งในตอนเล่นโต้กลับได้ดีมากๆการโดน1ต่อ1เก่งอยู่แล้วสิ่งสำคัญคือเราจะต้องไม่เปิดพื้นที่กว้าง จนเกินไป ก็คือการ compact กันแหละเบอร์8นะเบอร์8ก็คือโซโบกับ กาเฟนแบกเนี่ยอันนี้พูดได้เฉยนะก็คือพวกนี้จะต้องมาช่วยกันปิดพื้นที่ช่วยกัน pressing ปิดพื้นที่ ปีกกองหน้าหรือแม้กระทั่งเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ต้องช่วยกันซ้อนมิดฟิลด์ให้ดีช่วยกันเล่นเกมรับให้มัน compact นะครับ จากนั้นเมื่อตัดบอลได้เรามีเทนกับแม็กก้าที่ช่วยสร้างสรรค์จากแดนกลางซึ่งมันสามารถช่วยได้เยอะมากๆนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์จากเจอร์เกนคล็อปที่นำมาฝากกันนะครับ ทีนี้ นิดนึงแล้วกันก่อนที่จะไปอัปเดต จากโคลอมเบียนะ อันนี้ครับโชต้าครับ ชูเสื้อครับหลุยส์ดีอาร์ตเบอร์7นะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นเนาะคือโพสต์ใน IG ครับอันนี้โพสต์ในโซเชียลของตัวเองก็บอกเหมือนกับเป็นกำลังใจให้กับหลุยส์ดีอาร์ตแล้วก็บอกว่า you will never walk alone นะครับจริงๆมีพิมพ์ภาษาสเปนด้วยอันนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมขอแปลสิ นะ ก็ อะไรเนี่ยสำหรับคุณความแข็งแกร่งมากมายอะไรก็ไม่รู้นะมันแปลไม่ตรงนะแต่ว่าไม่แปลดีกว่า กดให้มันแปล auto ไงนะฮะyou will never walk alone อันนี้เราแปลได้ชัดเจนหลุยส์ดีอาร์ตมาคอมเมนต์ด้วยครับหลุยส์ดีอาร์ตได้รับทราบถึงพลังถึงกำลังใจดีๆจากแฟนบอลครับไม่เนี่ยมาเม้นเลยนะ ขอกดหัวใจให้หลุยส์ดีอาร์ตหน่อย มาเม้นที่โพสต์ของโชต้านะครับมีเฮนเดอร์สันมีกาเฟนแบกนะครับมีเคอร์ติสโจนเอาไลท์ไปให้หมดนะฮะ มากันทั้งทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็มาอดีตนักเตะของเราอากิมเบนวานะฮะ มีหลายๆคนที่มาร่วมให้กำลังใจ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทีนี้ครับมากันที่อัปเดตจากโคลอมเบียครับว่าตอนนี้สถานการณ์การช่วยคุณพ่อตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว นะและกล้องก็ค้างไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับก็สำหรับพื้น Smart Mat นะครับสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการที่จะปูพื้น Smart Mat นะครับช่วงนี้มีงานบ้านและสวนสามารถไปดูพื้น SPC Smart Mat แบบเป็นๆได้เลยนะครับที่งานว่าของจริงคุณภาพดีสวยงามแค่ไหนนะครับพร้อมกับส่วนลดพิเศษนะครับไปที่ Impact Challenger 2 เมืองทอง Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับวันที่ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นถ้าบอกว่ามาจากโคตรแอ็คช่องโคตรแอ็ครับส่วนลดพิเศษไปเลยอย่าลืมแจ้งด้วยนะครับโอเคนะครับฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะ อัปเดตจาก เซมาน่านะครับสื่อดังของประเทศ โคลอมเบีย นะครับ อย่างแรกเลยครับ พวกเหล่า กองทัพตำรวจอะไรพวกนี้เขาก็เกรงกลัวนะครับว่าคุณพ่อของหลุยส์ดีอาซจะถูก ลักพาตัวข้ามแดนไป ข้ามแดนจากประเทศโคลอมเบียไปเวเนซุเอลา นะครับตอนนี้ยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้เบื้องต้นคาดว่าอาจจะไม่ใช่กลุ่มอาชญากรรมใหญ่อะไร เพราะยังระบุตัวตนกลุ่มไม่ได้อาจจะไม่ใช่กลุ่มอาจจะเป็นแค่อาชญากรรมบุคคลทั่วไปที่แบบ กระทำการบ้าๆบอๆอาจจะเอาตัวไปเรียกค่าไถ่นะฮะ ทีนี้นายพลคนนี้ที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยคนนี้คือนายพลนะฮะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาดีกว่านี่ให้เห็นนี่ให้ตอนเห็นเขาใส่ชุด เต็มๆนะฮะ นายพล วิลเลียมส์ เดี๋ยวก่อนนะ ตาผมกวาดไม่เจอโอเคนายพลวิลเลียมซามารันกานะครับลงพื้นที่ ของเมืองบารันกาสนะครับในจังหวัด ลากัวจิล่านะจังหวัดลากัวจิล่าเนี่ยอยู่ประมาณตอนเหนือบนเยื้องขวาติดกับ เวเนซุเอลา นะ เขาลงมาสั่งการเลยครับถึงขั้นนายพลเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่แล้วก็สั่งการกองกำลังทั้งมันจะมีกองกำลังทั้งตำรวจทั้งทหารนะครับช่วยกันเลยคือเรียกได้ว่าอันนี้มันคือเคส สำคัญของบ้านเมืองเขาเลยตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีการนี่ครับใบประกาศจับใบประกาศตามหาด้วยอันนี้ไม่ใช่ใบประกาศตามจับ ประกาศช่วยใครเห็นคุณพ่อของดีอาร์ตเนี่ยคนเนี้ย แบบถ้าเกิดเจอสมมุติคุณเป็นประชาชนคุณเจอแล้วคุณให้เบาะแสแล้วสามารถนำพาไปสู่การ ไปจับคนร้ายแล้วก็นำพาตัวคุณพ่อกลับมาสู่ได้อย่างปลอดภัยหรืออะไรแบบเนี้ย สู่การจับกุมคนร้ายได้ด้วยเนี่ย รับไปเลย นะฮะ โอ้โห200 ล้านนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ200 ล้านเปโซโคลอมเบียเป็นสกุลเงินของโคลอมเบียนะย้ำอีกทีหนึ่ง200 ล้านเปโซโคลอมเบียแปลงกลับมาเป็นเงินไทยเราและเงินไทยเรา 1.76 ล้าน 1,700,000 บาทนะครับโดยประมาณแล้วกันนะแปลงมาเป็นเงินไทย นี่ครับมีเงินรางวัลนำเงินรางวัลในการช่วยเหลือให้ ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อแบบพยายามไม่ให้ คนลงคนร้ายต่างๆนะพา คุณพ่อดีอาร์ตหนีออกนอกประเทศ เพราะว่าถ้าหนีไปเวเนซุเอลาการจับกุมหรือว่าการตามหามันก็จะยากขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะครับเมื่อวานนี้ครับเขาก็รายงานนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ทางการโคลอมเบียก็ต้องการติดต่อหลุยส์ดีอาร์ตซึ่งเมื่อวานนี้เราน่าจะได้เห็นคลิปจากบางที่ก็ที่ลงนะผมไม่ได้เปิดแต่ขออภัยด้วยแล้วกันแต่ว่าเล่าให้ฟังเลยแล้วกันว่า ทาง นายพลวิลเลียมซามารันกาเนี่ยได้มีการติดต่อนะครับผ่านเอกอัครราชทูตของโคลัมเบียนะครับในการติดต่อคุยกับหลุยส์ดีอาร์ตโดยตรงเลยคุยมือถือโดยตรงเลยโดยมีการแจ้งหลุยส์ดีอาร์ตว่า ดีอาร์ตเราเข้าใจถึง หัวอกของคุณดีตอนนี้ผมคือนายพลเนี่ยผมอยู่ในพื้นที่แล้วผมมาสั่งการแบบเต็มที่ เราทุกฝ่ายจะช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ทั้งกองกำลังตำรวจ กองกำลังทหารบกกองกำลังทหารอากาศทางอากาศก็ช่วยกันสอดส่องดูกันแบบสุดดูกันเต็มที่เราจะพยายามไม่ให้คนร้าย หลบหนีไปได้ไกลอะไรแบบนี้เราจะช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ท่านนายพลบอกแล้วก็แจ้งกับหลุยส์ดีอาซแล้วแต่ว่ามีทางอัยการอีกคนนึงครับ คนที่เพื่อนๆเห็นในภาพด้านซ้ายนี้คืออัยการที่ชื่อว่าฟรานซิสโกบาโบซาให้ข้อมูลว่า คือมันยังปิดโอกาส มุมหนึ่งไม่ได้ที่ว่า ตอนนี้คุณพ่อของหลุยส์ดีอาซอาจจะถูกพาตัวข้ามแดนไปแล้วเพราะว่าในพื้นที่ตอนนี้หากันอย่างเต็มที่ก็ไม่เจอ มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลยที่แม้ว่าจะพยายามไม่ให้หลุดนะแต่อาจจะหลุดไปแล้ว อาจจะไม่ทันแล้ว ซึ่งก็ยังยืนยันไม่ได้ 100% หรอกแต่ถ้าเรายืนยันได้ 100% ว่าหลุดไปแล้วจริงๆเนี่ย ก็อาจจะ ขอให้ ประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรครับประธานาธิบดีของโคลัมเบียช่วยประสานงานต่อไปยัง อีกแบบต้องช่วยประธานาธิบดีต้องออกคำสั่งแบบช่วยแล้วติดต่อกับทางประเทศเวเนซุเอลาให้ช่วยแบบ ค้นหาตรงนี้ มันจะยากขึ้นระดับหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าข้ามประเทศไปแล้วถูกไหมฮะโอ้โหมันเป็นเรื่องเป็นใหญ่เป็นโตจริงๆนะตอนนี้แล้วถ้าตราบใดก็ตามนะครับเพื่อนๆสถานการณ์ยังคงไม่สงบแบบนี้หลุยส์ดีอาร์ตก็ยังไม่ได้ลงแบบนี้ไปเรื่อยๆคือผมไม่ได้บอกว่าจะเร่งให้หลุยส์ดีอาร์ตกลับมาแต่หมายถึงว่า มันก็จะหลุยส์ดีอาร์ตไม่มีทางจิตใจสงบแน่แบบเป็นเรานะเราไม่มีใจไม่มีแรงในการทำงานในการเตะบอลแน่ๆซึ่งเราก็ต้องให้ดีอาร์ต สงบจิตใจอย่างเต็มที่ จนกว่าครอบครัวของเขาจะปลอดภัยอย่างเต็มที่ครับ เนาะ ช่วงนี้ก็ ปีกซ้ายก็อาจจะเป็นโชต้าหรือไม่ก็กักโปสลับลงเล่นไปก่อนนะฮะ ไปอีกสักช่วงนึงเลยผมคิดว่าแบบนั้นเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ภาวนานะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า อันนี้คืออัยการนะให้ช่วยตามหาคุณพ่อ กลับมาได้อย่างโดยเร็วอันนี้คนส่วนคนนี้คือนายพลนะให้ดูหน้าแต่ละคนอันนี้คุณพ่อคนขวา ให้ช่วยตามหาคุณพ่อกลับมาได้เร็วๆและอย่างปลอดภัย นะครับ ก็ติดตามอัปเดตกันถ้ามีอัปเดตยังไงช่องของโค้ชแอคก็จะอัปเดตรายงานในทุกๆวันถ้ามีอัปเดตนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับ หลุยส์ดีอาร์ตแล้วคุณพ่อเขาหน่อยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยในการทำคลิปในแต่ละวันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและโจทย์ต่างๆวันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสามารถกดสมัครสมาชิกได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องพนักอีกทางหนึ่ง วันนี้สวัสดีครับ